สวัสดีแฟนๆ YouTube แฟนๆศรีโชครักษาทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าแมสซี่124นะครับ L5018 เป็น ตัวนำนะครับ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับนี่ก็ลงรถเกี่ยวมาได้2 วันนะครับ ก็มา ไล่อัดฟางครับ ตอนนี้งานกำลังเร่งนะครับ อันนี้ใบมีดไม่คมนะครับลักษณะแบบนี้นี่ ฟางเหนียว ใบมีดไม่ได้รับคมนะครับ ก้อนฟางก็จะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะ แต่ว่า ก็แน่นอยู่ครับ แต่ก้อนก็จะบิดเยอะหน่อยนะครับ พอดี มันเจอฝนครับ วันนี้ก็ฟ้ามืดอยู่ครับนี่ ไม่รู้ว่าจะ ตกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็ภาวนาอย่าให้ตกนะครับเพราะตอนนี้งานอัดฟางกำลังเร่งนะครับ เจอฝนไป2-3 วันนะครับไม่ได้ลงงานเลยนะครับ เพิ่งจะลงงานได้2 วันนะครับเมื่อวานกับวันนี้นะครับ ฟางก็ยังดูเหนียวเหนียวอยู่นะครับ เจอฟางพี่คูแล้วก็วิ่งเกียร์สองกระต่ายสบายๆนะครับ ครับ เราทีมงานศรีโชครักษานะครับ รถเกี่ยวเสร็จเราก็มาไล่อัดฟางต่อครับ แต่ว่าปีนี้ก็รู้สึกว่ารถอัดฟาง เยอะครับ เมื่อวานไปข้ามฝั่งไปทางบ้านก็ ฝั่งทางนู้นนะครับ รถอัดฟางนับได้ประมาณ7 คันครับ รวมทั้งของเราด้วยนะครับ มีทั้งบล็อกเล็กบล็อกใหญ่นะครับ ทีนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเขาชอบนะครับ ใครอยากได้ก้อนเบาๆก็เอาบล็อกเล็กครับแต่ของเรานี่ บล็อกใหญ่ครับ ราคาก็จะเกินกับบล็อกเล็กเขาอยู่ประมาณ2 บาทครับ บล็อกเล็กปีนี้เขาก็13 บาทครับต่อก้อน ของเราปีนี้ก็ ตอนแรกว่าจะขึ้นราคาครับพอดีรถอัดฟางมัน มากดราคากันครับ เราก็เลยอยู่ราคา15 บาทเหมือนเดิมปีนี้ จากที่อัดปีที่แล้วเราก็อัด15 บาทครับ ปีนี้เราก็15 บาทเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราเอาคุณภาพครับ เราต้องก้อนเราต้องแน่นครับ ต้องฟางสวยๆครับ วันนี้ก็จะอยู่บริเวณนี้ทั้งวันครับฝั่ง นี้คูโบต้าครับแต่ฝั่ง แปลงนี้น่าอัดมากครับ แปลงฝั่งนี้ก็จะเป็นรถเกี่ยวใหญ่ก็จะ วิ่งได้เร็วหน่อยครับอัดได้เร็วกว่าคูโบต้านะครับ ร่องมันจะเล็กกว่ากันเนาะ คือร่องมันจะใหญ่กว่า จะกว้างกว่าคูโบต้าครับมันก็จะอัดได้เร็วกว่ากันนะครับ คูโบต้าร่องมันแคบแล้วก็วิ่งหลายรอบนะครับ ดูแล้วฟางมันยังชื้นอยู่นะครับ ว่านาดินมันเปียกครับ ดินเปียกแล้วฟางมันโดนฝนด้วยนะครับ ดูแล้วฟางมัน ยังเหนียวเหนียวอยู่ นี่นะครับ ดินมันเปียกฟางก็จะไม่ค่อยแห้ง ว่าฟางมันดูดความชื้นจากดินขึ้นมามันเลยไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว เราไปดูตอนไปลง ฝั่งนู้นครับ ไปดูรอยรถเกี่ยวใหญ่นะครับ เราจะ อัดได้เร็วขนาดไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ ขอบคุณแฟนๆศรีโชครักษานะครับที่ติดตามนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ได้ทำคลิปอื่นต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ